สวัสดีครับผม วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยามเย็นๆนะครับ มานั่ง อยู่ริมทะเลนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ ก็เห็นทะเล นะครับ โอ้ยเบื่อนะครับ ถ้าได้ไปกรุงเทพนะครับ ไปเห็นไฟสว่างสว่างโอ้โห มันเป็นอะไรที่อลังการนะครับ เห็นไฟฟ้าตามท้องถนนนี่โอ้ยสุดยอดมากๆนะครับ นั่นคือความตื่นเต้นนะครับของเด็กชายคนหนึ่งนะครับ ก็เด็กชายเฉลิมพลครุยทองนะครับ นั่นคือผมนะครับ หลังจากที่ผมไปอยู่กรุงเทพนะครับ ได้ไปเรียนหนังสือนะครับ ตอนจบชั้นประถมปีที่ 5 โอ้โหเชื่อไหมครับว่า ตื่นเช้ามานะครับ ก็ขึ้นรถเมล์บ้างนะครับ ขับรถเองบ้างนะครับ รถติด โอ้ยนะครับ แล้วก็ต้องต่อสู้ขวนขวายนะครับ ทำงานอยู่กับบริษัทจูลงนะครับ แล้วก็ทำหลังจากนั้นนะครับ อยู่กับจูลงมาก็หลายปีนะครับ แล้วก็มาอยู่กับฮาซาม่านะครับ แล้วก็อยากรวย นะครับ เป็นลูกจ้างไม่รวยนะครับ ไม่ว่าตำแหน่งใด ๆ ก็เลยมาเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ มารับเหมานะครับ เปิดบริษัทรับเหมาไปหาคนงานถึงอีสานนะครับภาคใต้ก็มีนะครับ คนงานหลายร้อยคน ธุรกิจดีมากนะครับ กำไรนะครับเป็น10 ล้านนะครับหักลบกลบหนี้แล้วก็ยังเหลือหลายล้าน แต่เชื่อไหมครับว่าเมื่อทำอยู่นานไปนานไปนะครับ ชักจะเบื่อหน่ายนะครับ ไม่มีเวลานะครับ จนอยู่มานะครับ ผมนับว่าโชคดีนะครับ ที่ผมได้กลับมานะครับ หลังจากโหยหาชายทะเลนะครับมานาน เด็กท้องสวนไร่นาเมื่อจากท้องนาคิดถึงชายเล เพราะชายเลคือที่ที่ผมเคยวิ่งเล่น นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมานะครับ ได้เกษียณอายุตัวเองนะครับ ขายบริษัทนะครับให้กับเพื่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อนก็รับเหมาอยู่นะครับ ทั่วประเทศนะครับ แถวสมุทรปราการนะครับ บริษัทเขาอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ นั่นก็เขารับมรดกตกทอดของผมนะครับ มาเหนื่อยแทนผมนะครับ เนื่องจากผมได้พบกับคุณแองเจิลนะครับ จากจังหวัดระนองนะครับ เป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับ ถามผมว่าอยากมีเวลาไหมผมบอกอยากมีเวลา แต่ผมต้องเอาเวลาไปหาเงิน แต่เขาบอกว่า ถ้ามาทำธุรกิจที่เขาทำอยู่นะครับ แค่ใช้มือถือเครื่องเดียว สามารถสร้างรายได้เดือนละ เป็นแสนหรือเดือนละเป็นล้าน คุณว่าดีไหมใช้เวลาว่างๆทำธุรกิจ และมีรายได้ภายใน 3-5 ปี เดือนละ6 หลัก 7 หลักนะครับ ผมก็ว่าดีสิ แต่มันจะเป็นไปได้หรือ หลังจากที่ผมเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ผมเองก็ได้ กลับมา อยู่ที่บ้านนะครับ ช่วงนี้วิกฤตโควิด -19 ผมก็มาอยู่บ้านนะครับ ก็ผม อยู่ในโลกออนไลน์นะครับ แล้วปกติผมก็ไปไหนมาไหนนะครับ อยู่เรื่อยผมไม่ค่อยอยู่ติดที่นะครับ ไปอยู่บังกะโลแถวกระบี่บ้าง เชียงใหม่บ้างนะครับ เพราะว่า ผมไปทำงานทำที่ไหนทำในมือถือ งานของผมก็คือเที่ยวเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วย แม้แต่บนเครื่องบิน ผมก็ยังสามารถ ทำคอนเทนต์นะครับบนเครื่องบิน แล้วก็เอาลิงก์ลายเอลไปต่อ เอาลิงก์ลายเขียวไปต่อนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างให้ท่านดูนะครับ ถ้าท่านอยากมีชีวิตอิสระมีรายได้เดือนละ นะครับ ไม่อยากบอกว่าเท่าไหร่ แต่บอกว่า7หลัก8หลักนะครับ ก็ได้นะครับ ตอนนี้ ท่านเปิดโอกาสให้ตัวเองศึกษาโลกออนไลน์นะครับทำอะไรก็ได้นะครับที่เป็นออนไลน์ แต่สำหรับผมนะครับเป็นออนไลน์ 100%นะครับ ไม่ต้อง packing ไม่ต้องอะไรนะครับ แค่ ระบบมาทำงานให้นะครับ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ กดลิงก์นะครับ ด้านล่าง ถ้าเขาบอกว่าให้พิมพ์ว่าอยากรู้ ก็พิมพ์ไปนะครับ ไม่เช่นนั้นท่านจะไม่มีโอกาสได้เจอเขานะครับ ครับผมขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ